วันนี้ผมขอแนะนำ number one ร้าน sushi นะครับ ใจกลางย่านเมืองเก่าใน kyoto นะฮะ ที่คนท้องถิ่นกระซิบบอกผมว่าต้องมาครับร้านนี้ยังไงก็ต้องมานะฮะ ผมอยู่ใจกลาง Gion ครับ เดี๋ยวขึ้นไปชั้น สอง ไปดูกัน ลุยฮะ ในความเรียบหรูของร้านมาพร้อมกับเชฟหนุ่มไฟแรง วันนี้ผมจัดชุด premium course ครับ เชฟคนนี้เนี่ยจัดว่าฝีมือดีมีความละเอียดอ่อนมากๆ พอจะพูดภาษาอังกฤษได้สนุกมีความเป็นกันเองทำให้บรรยากาศภายในร้านเนี่ยรื่นรมมากๆท่านผู้ชม พอกินคำแรกไปก็ยกไอ้ก้อนนี้มาให้ผมดู เอ๊ะ เหมือนเขาจะสื่ออะไรบางอย่างนะครับ เชฟบอกว่าในหนึ่งบล็อกทูน่านี้จะมีส่วนลับพิเศษซ่อนอยู่ข้างในที่มีความอร่อยมากกว่าชูและ otoro เยอะมากๆ แล้วจะรออะไรล่ะไอเรานั่งกินไปเรื่อยๆ ก็โดนป้ายยาไปเรื่อยๆครับ อูนิที่นี่เนี่ยจะมีกี่แบบนะ ผมขอเขาลองหมดทุกแบบ อร่อยมาก สาเกที่นี่ดี sushi เลิศรสยังไงซะ ผมก็ต้องกลับมาอีกรอบครับ Delicioso เด็ดฮะ ปลาหนาๆปลาสดๆนะครับ ราคาดี แนะนำครับร้านนี้ลุย สุดยอด